นะ
อืม
ส่วนเป้าหมายระยะสั้นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าอันนี้9เดือนมาถึงแน่ถ้าใครอยากมีลูกนะ
อ๋อหลังแต่ง
เพราะนั้นเป้าหมายทางการเงินระยะสั้นทันทีที่แต่งงานต้องคุยเลยว่าเฮ้ยจะมีลูกเร็วเปล่า
เออ เออ
ครับ
ถ้าจะมีลูกเร็ว ต้องคำนวณแล้วว่าเฮ้ย
ค่า
9
ค่า
หมอ
เดือนข้าง
เท่าไหร่
ค่าโรงพยาบาลค่า
หน้าต้องใช้เงินใช้ทอง
เท่าไหร่
ดูแล
เท่าไหร่ ใช่ไหม
อ๋อครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่
ส่วน
เดี๋ยวนี้เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวนี้ก็
เดือนเท่าไหร่
ค่าคลอด50,000
ไม่รวมแบบค่ากินอยู่ของลูกในเดือนเท่าไหร่โดยประมาณ
เฉลี่ยก็
ที่เด็กๆยังไม่โตอ่ะ
หนึ่งนึงอ่ะหมื่นนึงอ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็ไม่ เยอะไม่เยอะไม่แต่ค่าอย่าป่วยนะ
not bad not bad
มันเป็นหนักตอนคลอดนี่แหละเพราะคลอดเดี๋ยวนี้สักประมาณ 50,000ถึงแสนน่ะ
คือรวมๆนะคุณก็ต้องมีเตรียมไว้พอสมควรแหละเพราะมันต้องมีอะไรจับจิปาถะที่คุณจะต้อง
มีอีกเรื่องที่อันนี้เติมคือบางคนมีลูกยากต้องมีเงินไปทำ
กิฟทำ
กิฟทำนู่น
ทำกิฟต์ทำอะไร
เกิฟ
ทำนี่
ก็อันนั้นมันก็คือเป้าหมายระยะกลางๆนั่นไงหรืออาจจะเป็นระยะสั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าเร็วอะนะแต่ถ้าเกิดยังไม่เป็นไรยังไม่อยากมีลูกมันอาจจะเป็นเป้าหมายระยะกลาง
อีกส่วนหนึ่งด้วยนะ ครับ อืม ครับ
อืม
ครับ
ขณะเดียวกันเป้าหมายระยะกลางต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องที่สองคนอาจจะต้องคุยกันว่าเฮ้ย เราต้องมี plan ชีวิตร่วมกันบางอย่างไหมเช่นอย่างไอ้การ์ตูนอัพเนี่ยมันบอกอยากไป
ไป เที่ยว
Paradise Fall เนี่ย
อืม
เรามี plan ไหมว่าทุกปีเราจะต้องมีกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันเปล่า
ครับ
อืม
คุยกันสักตั้งแต่เนิ่นๆมันจะได้
ฮันนีมูนทุกปี
plan ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอินโวเรื่องเงินหมดแล้วเรื่อง
อืม
อีลุงตุงนังเลยเนาะ
สำคัญ บางคนเนี่ยผมแนะนำแล้วก็มีคนแนะนำผมแต่ผมยังไม่ได้ทำสักทีไอ้กองกลางเนี่ยที่บอกว่าเป็นสำรองฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
เขาแนะนำว่าทางที่ดีเนี่ยให้ไปไว้ในพวกกองทุนที่เป็น Money Market กองทุนรวมนะ
ที่เป็น Money Market ด้วยเหรอครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเราซื้อขาย
อ่าฮะซื้อง่ายขายคล่องอ่ะ
ได้เร็วเราเข้าออกได้เร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเนื่องจากเราวางมันเป็นสำรองฉุกเฉินมันไม่ได้ถูกใช้ถ้ามันไม่ฉุกเฉิน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไปใส่ไว้ในไอ้บัญชีกองทุนรวมพวกนี้เพราะว่า
ซื้ออะไรที่มันดีกว่านั้นหน่อยได้ไหมพี่
ฮะ
flexible อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไอ้พวกนั้นมันลักษณะวิ่งของมันเนี่ย มันเราไม่รู้คำว่าฉุกเฉินเนี่ยหมายความว่าเราไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ
แต่ถ้าคุณไปลงในพวกกองทุนตราสารหนี้ที่มันกำหนดระยะเวลา3เดือน9เดือนเนี่ย
ครับ
มันก็ เดี๋ยวพอ9เดือนต้องเอาอีกแล้วต้องขยับอีกแล้วแต่ถ้ามันอยู่ใน
ครับ
Money Market เนี่ย
อือฮึ
มัน
ไม่ผมกำลังนึกถึงกองทุนพวก flexible อะที่มันแบบลงในหุ้นบ้าง 70-30อะไรอย่างเงี้ยที่แบบถอนก็อาจจะใช้3วันอ่ะ
อ๋อ
มันยังโอเคไหม
ก็ได้ก็โอเค
ได้ไหม มันยังได้ผลตอบแทนเยอะกว่าหน่อย
ก็เป็นไปได้แต่ว่าเนื่องจากเราบางครั้งเราไม่รู้ไอการใช้
คือมันอาจจะด่วนด่วนจริงๆใช่ไหม
Money Market มันด่วน
อ่าครับ
นะฮะ
ต้องไป balance เอานะคือถ้ามีบัตรเครดิตพอจะ
ใช่
cover อยู่ก็โอเคแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเงินในส่วนนี้ก็อาจจะต้องถอนง่ายๆเนาะ
อืม อืม ส่วนไอ้ค่าใช้จ่ายอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วค่าใช้จ่ายที่มันเป็นกองกลางที่ใช้แต่ละเดือนเช่น
กิน ซ่อมรถ
เออเออ
เดินทางด้วยกันหรือเปล่า
ซึ่งวิธีของผมเนี่ยนะก็คือว่า ในส่วนที่ต่างคนต่างใช้เนี่ย
ครับ
มันจะถูก include ว่าจะไปอยู่ฝั่งใครเท่านั้นเองเช่นถ้าไปกินอาหารนอกบ้าน
ฉัน
ใครจะจ่าย
ด้วยกัน ฝ่ายชายรับ
ครับ
ฝ่ายหญิงไม่ต้องจ่าย
ครับ
แต่
ทุกครั้ง
สมมุติถ้าสมมุติว่าฝ่ายแล้วฝ่ายหญิงรับอะไรฝ่ายหญิงก็จะรับเรื่องไอ้ค่าใช้จ่ายที่ซื้อข้าวของ
ของใช้ในบ้านกระจุกกระจิก
กระจุกกระจิกในบ้าน
เวลาเข้าซูเปอร์
ยาสีฟันสบู่
เออเออ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเอาอันเนี้ยไปบวกอยู่ในค่าใช้จ่ายส่วนตัวของยูนะ
ครับ
เออเออ
ฝ่ายชายก็บอกว่า ฉันมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวของฉันเท่านี้แต่ว่าเนื่องจากเวลาเราฉันอาจจะต้องไปจ่ายค่า
ครับ
เออเออ
อาหารเวลาไปกินด้วยกันเพราะนั้น
อืม
ก็กำหนดตัวเลข
ครับ
กลมๆมาว่าสักเท่าไหร่แล้วเอาไป include ฝั่งฝ่ายชาย
ซึ่งบางทีถ้าทำบันทึกแล้วดูเอ๊ะค่าอาหารมัน
ไม่คุ้มกัน
น้อยกว่าเว้ย
เอา
เออ
แลกกันไหม
ก็
ไม่คุ้มกันเออ
แต่เวลาคุณทำบัญชีรับจ่ายมันก็สะท้อนอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
อืม
มา
เออ
โอ้แต่นี่ละเอียดมากเลยอ่ะคนส่วนใหญ่ทำแบบนี้เหรอ
เอาไม่รู้
หมู เอาว่ามีใครทำบ้างดีกว่า
นี่ละเอียดมากแล้วฟังเออเนี่ยฟังดูแบบตายละเอียดมากเลยนะเนี่ย
มีใครทำบ้างดีกว่า
ไม่แต่ผมก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องมาจดบัญชีอะไรนะแต่ว่า
เออ
มันมีการคุยกันก่อนไงว่าเอางี้ไหมอะไรเงี้ย
คือประเด็นมันคือต้องสื่อสารกันเออ
ไม่ได้คุยเพราะว่าพี่มีความรู้เรื่องนี้พี่เริ่มมาในทิศทางนี้ในช่วง
เออใช่ใช่
ไม่แล้วผมพยายามมองในลักษณะเหมือนกับว่าอะไรที่มันสะดวกสำหรับแต่ละคนไงอย่างเราเนี่ยผู้ชายเนี่ยไม่ชอบไปซูเปอร์แง่ๆอยู่แล้ว
เวลาแต่งงานพอดี ครับ ครับ
แล้วเราจะมาทำไมอ่ะใช่ไหมก็เอาฝ่ายหญิงก็ดูแลไป
เออ ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันมาอยู่ใน
แต่ซื้อเท่าไหร่มาจดลงบัญชีไว้
ไม่ต้องจดเขาก็บริหารเขาถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วไง
อ๋อไม่ต้อง อ๋อเหรอครับ
สมมติเขาบอกว่า เอาสมมติว่าตัวเลขกลมๆนะสมมติว่าบอกว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่ไปซูเปอร์แต่ละครั้งเนี่ยสมมติว่า week ละครั้งเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าครั้งละประมาณ 2,000บาทสมมุตินะ
ครับ
เดือนหนึ่งก็คือ 8,000
ครับ
เขาก็เอา 8,000 เนี่ยไปบวกในค่าใช้จ่ายส่วนตัวเขาสิ
เฮ้ยแล้วพี่เลี้ยงเขา8,000ต่อเดือนเลยเหรอ
หมายถึงอะไร
เพื่อจะได้เท่าเทียมกันไง
เพื่อจะได้ cover กับเขาไงเขาก็รายจ่าย8,000ซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตไง
อ่าก็เป็นไปได้
พี่ไปกินกินออกข้างนอก8,000ต่อเดือนเลยเหรอโหพระเจ้า
ก็เป็นไปได้
เออก็ได้ฐานะได้ฐานะโอเค
ไม่เอาไม่ใช่คุณคิดในมุมกลับก็คือว่า ก็สมมุติว่าไปกินอาหารเสาร์อาทิตย์เนี่ย
เออ
มันก็ตก 2,000 เนี่ย
อ๋อ
โอ้
ต่อ
ค่า
โหแพง
อาทิตย์น่ะ
ทงค่าเที่ยวค่าอะไรอีกแบบ
แพงเหมือนกันนะ
ก็ไปดูหนังอะไร
ไปเที่ยว
อ๋อโอ้
อย่างเงี้ย
อ่า
เพราะนั้นมันก็คือ
อ๋อทั้งหมดทั้งปวง
เรา อ่า
going out together อ๋อไป
บันเทิงบันเทิง บันเทิงทั้งหลายจ่ายให้
ใช่ใช่ out together เนี่ย
เออ
อ่าครับ
เออเพราะนั้นตัวเลขมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้แหละ ส่วนไอ้เขาใช้จ่ายส่วนตัวเขาเดือนเท่าไหร่ก็เขาก็บอกมา
เออ ครับ
ใช่ไหมคุณเท่าไหร่ก็บอกมา แล้วมันก็ทีนี้มันก็ทุกคนก็สบายใจ
ครับ
ไม่ต้องมาถึงเวลาจะไปกินอาหารที่ใครควักวะ
อืม
รีๆรอๆใช่ไหมเราก็บอกเรารับหน้าที่แล้ว
อืม อืม
ไปซูเปอร์ไม่ต้องมาหวังให้ควักนะเธอจ่ายนะเขาก็ไปใช้ไอ้บัตรเครดิตอะไรเขาก็ว่าไปเขาก็ไปบริหารจัดการเขา
ครับ บริหารไป
แต่นี่ดีจังเลยอ่ะเหมือนกับคุยกันชัดเจนก่อนบางคนไม่ได้คุยไม่ใช่บางคนส่วนใหญ่ไม่ได้คุยแน่นอน
ไม่แต่เอาจริงนะ ที่ คุยกันเรื่องนี้จริงๆก็คุยกันเรื่องนี้หลายครั้งเหมือนกันนะก็อยากจะพึงสังวรเนาะ
ไม่ถ้าคุณคุยแต่ผมแนะนำเลยนะถ้าคุณคุยกันแบบนี้เปิดใจกันได้นะ
คนจะรักกันทั้งทีนะ ตั้งแต่แรกนะ
ทุกอย่างมันง่าย
แต่
เออ
มันจะไม่มาจุกจิกเรื่องเงิน
คนไม่รับไงมันคุยอะไรกันคุยอะไรกันตอนนี้บ้าหรือเปล่าสมมติ
มันไม่มันจะไม่มาจุกจิกกันเรื่องเงินไง
ทันทีที่บอกรักกันมา <laughs> เรามาเคลียร์บัญชีกัน
ไม่มันโดยธรรมชาติมันค่อยๆคุยเนี่ยคุณก็ค่อยเริ่มต้นคุยได้เนี่ย
ครับ
แต่เด็กๆเขาจะคุยกันเหรอ
ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
เรื่องนี้นะ เรื่องนี้นะฝ่ายหญิงเป็นคนเริ่มนะดี
เออ
ฝากนะฝ่ายหญิงเป็นคนเริ่มเพราะฝ่ายชายไม่เริ่มหรอก
แล้วไอ้บัญชีร่วมเนี่ยอย่างบัญชีร่วมเนี่ยเปิดเป็นไอ้ที่ผมบอกสำรองฉุกเฉินอะไรเนี่ยนะ
ครับ
บัญชีร่วมก็จริงแต่ฝ่ายหญิงเขาดูอยู่แล้วคุณไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาหรอก
อืม
ก็มันก็อยู่ตรงนั้นเขาก็ happy ดูตัวเลขเขาไป แต่เราก็อย่างน้อยเรามั่นใจว่าเฮ้ยมันมีไอ้สำรองฉุกเฉินก้อน
ที่จะ
ครับ
นี้นะ
ครับ อืม
แล้วซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงก็มีบ่อยไปว่าสมมติคุณวางไว้3เดือน6เดือนที่ว่าเนี่ยพอถึงเวลามันมีฉุกเฉินเขาก็จะบอกเราเฮ้ยมันมีอย่างนั้นฉุกเฉินหรือเรามีฉุกเฉินแล้วก็ไปบอกเขาเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายตัวนี้ฉุกเฉินมาว่ะ
ครับ
ต้องจ่ายก็เอาจาก ตรงนี้ออกไป
มีน่งมีหนี้
ครับ
ทุกคนก็ happy
อะไรก็บอกกันให้หมดนะ
อืม
มาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ส่วนเหลือส่วนต่างจะสร้าง wealth เพิ่มมันก็ง่ายเช่นพอเราบอกว่าอาจจากนอกเหนือจากนี้ปุ๊บมีแผนระยะยาวแล้วมีสำรองฉุกเฉินแล้วแผนระยะสั้นระยะกลางก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเรามีแผนอะไรต้องใช้เงินระยะสั้นระยะกลางบ้าง
ครับ
ว่าอยากไปเที่ยว สมมติตอนนั้นผมไปไหนนะอังกฤษกับคุณเนี่ยไปดูบอลเงี้ย
ครับ
เราก็ต้อง plan ล่วงหน้าแล้ว
เอาไปด้วยกันเหรอ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้ไฮโซไฮโซ
เราก็ plan ล่วงหน้าแล้วเฮ้ยต้องใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่แล้วก็เริ่มค่อยๆเก็บเงิน
ได้กันที่นั่นน่ะ ครับ
แล้วลักษณะการวางแผนพวกระยะสั้นระยะกลางเนี่ยมันเป็นเม็ดเงินที่มันต้องชัวร์ มันต้องล็อกให้ได้ว่ามันอยู่มันถึงเวลามันต้องมี
อืม
เพราะนั้นเราก็จะบริหารจัดการมันได้แต่ระยะยาวคุณจะไปลงในกองทุนหุ้นไปอะไรนั้นก็ว่าไปเพราะเรา
อืม
ทิ้งให้มันเงินมันทำงานให้เรา
อืม
มา
ฝากไว้ครับ
โอเคชัดเจน
เรื่องของชีวิตรักครับสาวๆเริ่มก่อนนะย้ำนะเพราะว่าผู้ชายแอคไม่ยอมเริ่มแล้วก็เละ
สาวๆอาจจะกลัวไง
เฮ้ยคุยเลยคุยเลย
เดี๋ยวเขาจะไม่แต่งกับฉันฉันไม่กล้าพูด
แล้วผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย ไม่จุกจิกหรอก คือยังไงเขาก็ปล่อยให้คุณถือเงินอยู่แล้ว
จริงอ่ะ
บัญชีทั้งหลายก็อยู่ในมือเขาอยู่แล้ว
ถ้าเขารักคุณจริงเขาต้องยอม
เออ เออ
แต่ถ้าเขาไม่ทำ เขาอมไว้อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยคุณคิดไว้มันต้องมีอะไรสักอย่าง
คุณคิดไว้เออ
ถูกต้อง
นี่เอาตัวพี่เป็นเกณฑ์เลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ นี่ขนาดก่อนแต่งนะอย่างที่พูดถึงถ้าเกิดหลังแต่งจะขนาดไหนเออ
มันโอ้โห ซุกหมกเม็ดบ้านเล็กบ้านน้อย
เออเพียบ คนดูเทปนี้ก็จะมีไอเดียเลยว่าไม่มันไม่ใช่แค่เรื่องการวางแผนแต่งงานเท่านั้นก่อนแต่งมันก็ต้องวางแผนในแบบหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็หลังแต่งอีกแบบ
ครับเป็นเรื่องที่ คือบางทีถ้าดูคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปบอกลูกหรอกหรือบอกไป <laughs> มันก็ไม่เชื่อ
อืม
ไปดูซิไส้ในเขาเป็นยังไงมียังไงวางแผนการเงินอะไรกันไหมคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยสนใจ
อืม
นี่ก็บอกค่ะน้องๆที่อาจจะดูเราอยู่นะครับกำลังยังวางแผนแต่งงานอยู่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องดูกันนะ เรื่องของเงินเรื่องของทองจะวางแผนกันยังไง
คิดดีๆ อืมคิดดีๆใช่อย่าเอาแต่ความรักอย่างเดียวอย่าเอาแต่ความลุ่มหลงอย่างเดียวฉันจะแต่งอ่ะ
นะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียว ใช่ หน้าตาดีๆเนี่ยบางทีไส้ใน
เออไม่ต้องชี้เข้าตัวเองก็ได้ <laughs> ไม่ต้องชี้เข้าตัวเองก็ได้
หน้าตาดีๆ <laughs> จะให้ชี้เขาคุณเหรอ
เออ
ชี้เขาตัวเองดิ
อ่ะดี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 
ฮะนะฮะฝากไว้ฮะเรื่องอย่างนี้สำคัญมากทีเดียวครับเป็นเรื่องที่แบบเหมือนต้องเอาชีวิตทั้งชีวิตไปแลกนะถ้าเกิดวางแผนไม่ดีแล้วก็
อืม ใช่นะครับอืม อืม จริงๆเนี่ยเทปนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากและคุณก็สามารถที่จะตั้งคำถามมาถามเราได้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะ
น่าเป็นห่วง อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่จะซื้อรถจะซื้อบ้านจะแต่งงานจะเที่ยวจะ
นะฮะ
ซื้อเฟอร์นิเจอร์
ทุกเรื่องมันมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้องกันหมด
ถูกต้องอย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ
นะฮะ แค่บอกมาว่าคุณจะทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราหาเรื่อง
อืม หาเรื่อง
<laughs> หาเรื่องที่จะแบบเอาเงินเข้าไปเรื่องเงินเรื่องทองเข้าไปจับ
คุยให้ อืม ครับ
ให้ได้
เพราะฉะนั้นถามคำถามมาเยอะที่ ebizchannel.tv แล้วก็ดูรายการย้อนหลังเราได้
ครับ ครับ ฝากไว้นิดนึงวันนี้
นะครับ ว่า
Money Expo ที่ Challenger Hall นะวันนี้นะ
อ๋อวันนี้เหรอ เออ
วันนี้วันแรก
Impact
ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
4 วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ถูกต้อง
นะครับไปดูกันว่าวิธีการวางแผนการเงินให้มันแบบงอกเงยให้เงินทำงานทำยังไง
เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินครับอยู่ในงานเยอะแยะมากมายครับเจอบูธตลาดหลักทรัพย์ด้วยเจอกันในบูธนะฮะ
เราอยู่ป่ะ
อยู่สิ
โอเคนะครับ
เป็นขี้ข้าเขาต้องอยู่
ขอบคุณเครื่องสำอาง BSC และขอบคุณสถานที่นะครับ Nouvo City Hotel สามเสนซอย
2ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิธีส่งคำถามของคุณ 1. ถ่ายคลิปวิดีโอคำถามของตัวคุณเอง 2. อัปโหลดคลิปวิดีโอคำถามส่งมาที่แฟนเพจของเรา www.facebook.com/ebchannel หรือ search คำว่า Ebizchannel 3. เราจะนำคำถามของท่านมาตอบในรายการ Money Makeover